สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง ทำไมจึงเป็นประชาชาติ และวันมูหะมัดนอร์ มะทา เหตุใดภายในมุมอับทางการเมือง ระหว่างความขัดแย้งกรณีตำแหน่งประธานสภา ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย ทางเลือกจึงเป็นนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา รู้ทั้งรู้ว่านายวันมูหะมัดนอร์ มะทา แม้จะเริ่มจากพรรคกิจสังคม พรรคประชาธิปัตย์ พรรคความหวังใหม่ แต่ในที่สุดแล้วก็คือพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน กำเนิดแห่งพรรคประชาชาติในเบื้องต้น อาจเป็นการรวมพลังของกลุ่มวาดะอย่างแท้จริง แต่ก็เป็นกระบวนการแตกแบงค์พันอันมาจากพรรคเพื่อไทย ยิ่งเมื่อตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาชาติอยู่ในมือของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ยิ่งเห็นสายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับนโยบาย สร้างสันติภาพภายใน3จังหวัดภาคใต้ ยุคนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กระนั้นตัวตนอันเป็นนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ที่สะสมตั้งแต่เป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต ครุศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ก่อรูปขึ้นเป็นนักการเมืองที่สร้างความวางใจ เมื่อพรรคเพื่อไทยชี้บอกพรรคก้าวไกล ถึงทำให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เกิดความเชื่อมั่น มั่นใจในบทบาทและความหมายที่จำเป็นต้องเลือก การยืนหยัดในฐานะของนักการเมืองที่มีพื้นฐานมุสลิมต่างหาก เป็นจุดแข็งของนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ไม่ว่าเมื่ออยู่พรรคกิจสังคม ไม่ว่าเมื่ออยู่พรรคความหวังใหม่ แม้กระทั่งนายชวนหลีกภัยก็ให้ความเชื่อมั่นวางใจ วางใจในความเที่ยงธรรม ยึดมั่นในหลักการไม่ว่าจะเป็นของศาสนิกที่ตนนับถือ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองอันวางอยู่กับแนวทางประชาธิปไตย เมื่ออยู่พรรคความหวังใหม่ ก็จัดระยะกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธอย่างเหมาะสม เมื่ออยู่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน ก็จัดระยะกับนายทักษิณชินวัตรอย่างเหมาะสม เป็นร่วมพรรคการเมือง มิได้ดำรงอยู่อย่างเป็นสมุนบริวารดังนักการเมืองบางคน ชื่อนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา จึงเป็นทางเลือกที่ยอมรับได้ การเสนอชื่อพรรคประชาชาติจึงเป็นทางเลือก ที่ไม่เพียงแต่ฉายภาพสะท้อนคณิตศาสตร์ทางการเมือง อันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชาติ ชี้ให้เห็นรูปธรรมที่ระยะระหว่าง 151 กับ 141 หดแคบลง บนเส้นทางการเมืองอาจต้องการสร้างโลกจากความปรารถนาจากความต้องการ แต่ปัจจัยชี้ขาดอย่างมีกำมัน ต้องดำรงอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงที่จริงแท้ นี่คือบทเรียนจากการต่อสู้ในตำแหน่งประธานสภา ชี้ให้ตระหนักในความเป็นจริงอย่างเด่นชัด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ